โอเคครับ เข้าสู่เกมที่สองฮะสำหรับตุ้ยนุ้ยคลับกับ NightWolf E-Sport นะฮะ ไปดูกันซิว่า NightWolf E-Sport จะแก้ตัวได้หรือเปล่าครับ เมื่อกี้ก็ได้ดูภาพกันไปแล้วนะว่า เขาวางแผนกันดีแค่ไหนฮะ นี่ครับ นี่ ส่วนตุ้ยนุ้ยคลับครับ อยู่สีแดงครับ เปลี่ยนสลับกันบ้างครับ เป็น NightWolf อยู่สีน้ำเงินครับ ตุ้ยนุ้ยคลับเก็บ score kill แรกไปคือการพังคริสตัลที่อยู่ตรงกลางครับ มีให้สองที่นะฮะนี่ฮะ มันมีให้สองที่ครับ ก็ยังยื้อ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 กันอยู่ยังไม่กล้าเข้าเท่าไหร่มากฮะ นี่ฮะนี่ฮะต้องมา ulti ครับ เอาลาลาฮุกเข้ามาสวนจะโดนไปก่อนหรือเปล่าครับตุ้ยนุ้ยครับ แล้วมีฮักแทงเปิดวงในคาราบาแทงอัดมาแล้วต้องถอยออกไปครับฮักแทง ulti ได้สองตัวอย่างสวยงามมากครับ เดินคืบกลางไปแล้วฮุกเข้ามากีโต๊ะ first blood ครับเป็นในเป็น ตุ้ยนุ้ยขับครับที่จัด first blood ไปได้อีกแล้วครับ ต้องบอกว่าสถานการณ์เมื่อกี้ครับเป็น เป็นโกดแทงครับไปเปิดประเด็นเขาซะงั้นฮะไปเปิดประเด็นลากเท้าเข้าหาตัวครับแล้วฮุกเข้ามาชิโร่วิง ulti ใครครับ พ่อผิดเหลี่ยมครับนะ นั่นนี่ฮะแต่ ชิโร่วิงของตุ้ยนุ้ยก็มาทำลายไปเรื่อยๆครับ มาหลอยครับหน่วยหลอยครับหลอยบ้านฮะ นี่เราฮุกมา โอ้ยสี่หนึ่งแล้วข้างหลัง ulti ได้สองตัวอย่างสวยมากชิโร่วิง ulti ใส่ข้างหลังวงในโกดแทง ulti อยู่มันทำให้ slow ครับและชิโร่วิง ulti สวนกลับมาเป็นหกต่อสองครับ NightWolf E-Sport เริ่มตีตื้นเข้ามาห่างกันแค่สี่เกมนี้ NightWolf แพ้ไม่ได้ครับแพ้แล้วตกลงสายล่างดีหรือว่าสาย low นั่นเองครับส่วนคนที่ชนะฮะเข้าไปหล่อเป็นสายบินได้เลยครับไปเก็บเกาะเข้ามานะเป็น ขอแห้งฮะ นี่ฮะนี่ครับไอตัวล่างก็เนียนครับนี่ครับชิโร่วิงตัวบนก็เนียนครับ เป็นการทำ score kill ครับหวังหวังผล kill ไม่เท่าไหร่แต่ขอ score kill ไว้ก่อนละกันเออนี่ครับแล้วฮุกเข้ามาโดนแล้วครับ งานนี้ไปแหลมลึกเกินไปฮะสำหรับฮักแทงครับโดนระยะฮักแทงมาช่วยคาราบาแทงฮิวไว้ได้ โอ้จะไปวะยังไงฮะจังหวะนี้ รับเป็นแปดสาม น้ำตาไหลฮะแหลมไม่ได้แหลมเป็นศพครับ ไม่มีใครสนใจชีโร่วิงของตุ้ยนุ้ยขับเลยเลยครับ คนนี้ที่เล่นชีโร่วิงนี่เป็นตัว signature ของเขาเลยนะฮะ ทำ damage ได้สูงสุดของทีมตลอดนะสำหรับตุ้ยนุ้ยขับค่ะอืมอย่าปล่อยครับ อย่าปล่อยครับ เผลอไม่ได้เผลอชาวบ้านมาไล่ยิงคิตันอย่างเดียวครับ บอก score kill เอาไว้ก่อนนะแล้วฮักแทงโดนก็มา ulti จังหวะนี้ตายหายครับ หายดุดแสงครับ นี่ฮะ ชีโร่วิงทั้งสองคนก็มาเนียนคิดตันทั้งสองกันนะฮะสิบสองต่อสี่เหลือสองนาทีสิบวินาทีอาละข้างหลังเขานัวเนียกันละ มีคาราบัตแทงฮิวไปได้ครับหกต่อสิบสองครึ่งต่อครึ่งครับนำอยู่หนึ่งเท่าครับ เออนำอยู่เท่าตัวนะเออมันหนึ่งเท่ายังไงนี่เออโกลเด้นนะเบอร์แล้วนะฮะ อืม โอ้โหแล้วฮุกไม่โดนแล้วฮุกเขาไม่โดนแล้วโดนฮุกสวนกลับมาโกแทงน้ำตาเล็ดครับบอกกลับบ้านยังปลอดภัยฮะแล้วฮักแทงโดน stun มาอยู่ยังเอ๋อยังเอ๋ออยู่ยังเอ๋อฮักแทงยังเอ๋อยังเอ๋อ ตายครับสิบหกต่อสี่ครับแล้วโดนฮุกกลับมาตุยนุ้ยขับแล้วเปิดคาราบัตแทง ulti มาได้ฮะช่วยฮิวเพื่อนไว้ได้ฮะคาราบัตแทงนี่ซับอย่างดีครับโดนสวนกลับมาสิบหกต่อห้าครับในวูฟยังทำสกอร์เพิ่มขึ้นมาไม่ได้ฮะส่วนตุ้ยนุ้ยขับ ทำสกอร์ขึ้นขึ้นมา ไก่กองครับโดยที่มีชิโร่วิงครับที่มาทำ damage คิดตันเรื่อยๆครับ ส่วนในวูฟครับส่งมาการยิงผิดเหลี่ยมพ่อพ่อผิดเหลี่ยมผิดมุมผิดมุมข้างในโฟกัสไปจังหวะนี้กล้าหายอีกแล้วครับท่าน แล้วฮักแทงบอกเอาข้างหลังนี่แหละข้างหน้าเดี๋ยวค่อยคุยกันนี่ฮะตรงนี้ฮะ จัดเป็นสองแล้วครับเอาสองพังคิสตันครับสำหรับ ตุ้ยนุ้ยขับครับสถานการณ์ตอนนี้สิบเจ็ดต่อเจ็ดครับตุ้ยนุ้ยขับนำอยู่สิบตัวฮะเหลือห้าสิบสี่วินาทีสุดท้ายจะเป็นยังไงเป็นสามตัวจะไปแล้วฮะขึ้นมาตีเข้ามาตรงกลางโค้ชแทงก็อยู่วงหลังฮะอยู่วงหลังฮะสี่สิบแปดวินาที เอาแล้วไงฮะในวูฟอีสปอร์ตครับจะตกลงเป็นสายล่างเป็นทีมแรกหรือเปล่า เหลือสี่สิบวินาทีสุดท้ายฮะเดี๋ยวไปดูกันเลยกันนะฮะ นี่ฮะ นี่ฮะ สามสิบวินาทีสุดท้ายครับ ในวูฟยังไม่กล้าออกเลยครับจะไปยิงแต่บ้านอย่าลืมนะครับเขามีโกดแทงฮุกมาลุมกินโต๊ะได้นะฮะ นี่ฮะเป็นเก้าแล้วครับนี่ฮักแทงโดดเข้ามาข้างหลังคาราบาแทงช่วยฮิวไว้ได้ฮะโอชิโรวิง ulti ขวานผ่าซากมาเต็มหน้าฮะฮักแทงยังไม่ตายฮักแทงเพื่อนมันลุกบล็อกเพื่อนมาบล็อกให้เขาเรียกบล็อก damage ครับรับ damage แทนเพื่อนครับ สามสอง